บายดี FC ทางส่องเมสุนำนะคะ เมสุขยาดี
พากันกินข้าวแล้วพี่น้อง
ลอยแผลในใจ
กินข้าวไม่ต้องร้องเพลง
บ่มี ไผเห็
กินข้าวไม่ต้องร้องเพลง
น
กินข้าวแล้วแล้ว
ชีวิตลำเค็ญอะไรคะ
เสิร์ฟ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 เอาเอาเพลงใหม่เสิร์ฟเสิร์ฟ
บ่เห็นคอมเมนต์นะคะยืมเกี่ยวคนแน่นอนเบิ่งคอมเมนต์
หอบหอบกอบโค้งนะลูก
โอ้ยหอบบ่ได้พ่อว่านั่นพ่อบอกหนูแล้ว <laughs> พ่อบอกแล้ว แม่พ่อบอกหนูแล้วว่าลองบ่ได้นั่น
เราหูแล้ววันนี้
อีพ่อเล่าหูแน่อีพ่อนั่น
ติดตามนี่แต่ละคืนแล้วก็อยู่
อีพ่อเล่าหูว่าลูกเจ้าของ
ขอบคุณมาก ๆ เลยพี่น้องเนาะ
เขาติดตามคำด่าแล้วนะ
เมตตาแน่เด้อโลตนแน่เด้อฝากเป็นแห้งใจ
ใครจะกินข้าวมาลงแล้ววันนี้นะ
พี่น้องสองฝั่งลาวไทย
อย่าฮ้องเถอะ กินข้าวอยู่
เมืองนอกแดนไกล
มันจะกินมาลง เอาแล้วเขาก็เดี๋ยวพ่อเนี่ยอะไรกินมาลง
หากแพ้ลาแน่นั่น ซิงเกิลใหม่นะคะ
อย่าฮ้องลูกคนเจ้า เออมาดิพากันไปกินข้าวร้านเจ๊ขาว
ยัง
เจ้ากินข้าวอยู่
เล่าว่าล่ำให้ฟังแน่แม่
หลานอาการดีขึ้นแล้วพี่น้องอาการดีขึ้นแน่แล้ว แต่ว่าก็ต้องกินยายังไออยู่พี่น้องยังไออยู่นิดนึง
สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนนะคะ มากหลาย เหมาะกับเป็ดน้อยมาขอบคุณค่ะกอดใจให้ลาแน่อีเด้เนาะเนาะแม่เนาะแม่
ขอบใจคำด่าเด้
เมตตาแน่เด้อโลตนแน่เด้อฝากเป็นแห้งใจ
อ
พี่น้องสองฝั่งลาวไทย
หัวใจรัวๆรัวๆหัวใจรัว
เมืองนอกแดนไกลหักแพงลาแน่ขอบคุณค่ะพี่น้องมาจากจังหวัดมุกดาหารนะคะพ่อพ่อแม่มาจากจังหวัดมุกดาหาร
ๆคนมุกเด้อมาติดตามหอดปีได้โกเจโน่
เอฟ ซี
มาพอกันด้วยความบังเอิญเพิ่นว่าคัน
ติดตาม
บุญบ่มีวาสนาบ่มีนี่บ่ได้พอกันเด้พี่น้อง
มีวาสนาแม่นบ่ได้พ่อกันเด้อลูกสาวข่อยแต่แต่มื้อนั้นเห็นอยู่หลานไว้ห้องคือกำหลาตลอดแหละ
มือหอกกับบอกกลับบ้านแม่มือนั่นแม่บ่บ้าบ่บ้ากันจันแม่อีแม่เอิ้นอ้าวลูกคำหลามาตลาดมุกดาหารแตกมือนั่นป้า
แม่แม่อา
ดแม่ก็
โค้งนี่เนาะ
เราเอิ้นไม่ยินว่าดังแถวมือได้แบบคำลาบ่คำลาบ่เราได้ก็ได้ว้าตาย
ในตลาดแกดังกูมูได้ลูกเอ้ย เออเมื่อ เดียวไปโหลดหันไปแก้วตานะจ๊ะ
หานแม่แก้วตาเด้อค่ะพี่น้องอยู่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ตลาดเทศบาลสองเนาะค่ะแม่
ตลาดเช้าเด้อเทศบาลสองเด้อไปจนใจติดต่อ
ตลาดเช้า ไปอุดหนุนน้ำใดนะคะแม่
ทานลูกสาวก็ได้เด้อ
นี่แม่ขายเลยขายเนื้อย่างแม่ เอา
ขายเนื้อย่างขายใส่กรอกเด้อใส่กรอกอีสาน
มีเบอร์โทรติดต่อบ่แม่
มีอยู่
แม่
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดแปด
เออ
หกสองแปดศูนย์หกหนึ่งสอง
พ่อ บอกเบอร์โทรไปเบอร์โทรมาอีกคนละเบอร์ให้ได้ไดพ่อ
บ้านบ่อแล้วแม่ยิ้วกับแม่แม่ลูก
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดแปดหกสองแปด
นั่น
ศูนย์หกหนึ่งสอง นะครับ
ค่ะพี่น้องพาซื้อเนื้อย่างอุดหนุนซอยแม่หนูน้ำเนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ฝั่งไทยเพิ่นอยู่ฝั่งไทยนะคะ แม่แก้วตา
จะข่าวเพชรก็ได้แก้วตา จ้าจะข่าวเพชรแม่ก็ได้แก้วตาเมืองโคตรเจอเลย
อ่าพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะบรบกวนแม่แล้วกินข้าว <laughs> นวลนวลนวลพี่น้อง มาเด้อค่ะ <coughs> ตอนนี้อยู่หันแม่ขาวแม่ขาวล่าสุดแล้วหนี้ตามผู้เบาไปแล้ว ไปทาแขกนะคะ พี่น้อง <coughs>
ปัจจุบันเจอไหมครับผมเจอ
เราไปตามผู้เบาแล้ว ล่าสุดฮอดทาแขกแล้ว
แม่ตัว
ยิงแสดง